ลูกชอบดูดนิ้วเพราะสาเหตุนี้มีผลกับฟันของลูกหรือไม่ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงลูกที่ชอบดูดนิ้วนะคะดูดแล้วจะเป็นอันตรายไหมมีผลกับฟันของลูกที่กำลังจะขึ้นไหมทำไมทารกถึงชอบดูดนิ้วการที่ทารกนะคะโดยเฉพาะในช่วงแรกเกิดที่ชอบดูดนิ้วเนี่ยเพราะเขาจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งแล้วก็เป็นการกล่อมตัวเองนะคะให้ตัวเองอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นนะคะเป็นการคลายเหงาของลูกนั่นเองค่ะเด็กบางคนดูดนิ้วก็อาจจะจากการไม่สบายตัวหรือว่าไม่สบายใจกังวลใจก็จะนำนิ้วนะคะที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเข้ามา ดูดนั่นเองนะคะบางคนก็เป็นไงคะง่วงหิวอ่าเป็นการแก้ไขนะคะสำหรับอาการง่วงหรือหิวของตนเองนะคะก็หลากหลายแบบเนาะเพราะฉะนั้นบางคนก็ใช้การดูดนิ้วทดแทนการดูดปากที่อยากดูดนะไม่ว่าจะดูดนมแม่หรือว่าดูดจุกนะก็อาจจะใช้มือที่ง่ายสะดวกโดยเฉพาะนิ้วโป้งนี่ค่ะเข้าปากดูดทันทีนะถ้าได้ดูดนิ้วลูกก็จะรู้สึกอุ่นใจรู้สึกสงบนะคะกล่อมตัวเองให้หลับง่ายนะคะก็จะเป็นการพฤติกรรมที่ติดนะสำหรับเด็ก ในการดูดนิ้วนั่นเองนะทารกดูดนิ้วเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงนะคะคุณแม่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปให้มองว่าเป็นเรื่องของพัฒนาการลูกนะสำหรับการดูดนิ้วไม่ต้องไปดุด่าว่ากล่าวนะคะไม่ได้เป็นอันตรายเพียงแต่ว่าคุณแม่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของความสะอาดนะคะไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือที่เขาดูดประจำหรือว่าของเล่นการที่ลูกดูดนิ้วแล้วมาใส่ถุงมือให้ลูกไม่ได้ช่วยนะคะคุณแม่อาจจะนำเชื้อโรคเข้าสู่ปากของลูกได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ลูกจะเลิกดูดนิ้วนะคะถ้าเรามีการเบี่ยงเบนความสนใจหรือเอาออกเนี่ยก็จะเลิกได้ประมาณสักอายุเจ็ดเดือนถึงสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีนั่นเองนะคะเขาก็จะเลิกได้แต่ว่าถ้าเขายังเลิกไม่ได้นะคะในช่วงหนึ่งปีเขาก็จะเลิกได้เองประมาณเข้าโรงเรียนเตรียมอนุบาลนะคะคือประมาณสักสองถึงสี่ปีนะในเมื่อเห็นเพื่อนเราไม่มีใครดูดเขาก็จะเลิกดูดไปเองนะคะถ้าลูกโตขึ้นไปนะคะเมื่ออายุสองปีขึ้นไปแล้วยังดูดนิ้วอยู่อันเนี้ยมีผลต่อการสบฟันหน้าที่ไม่สนิทของลูกแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น เราจะต้องให้ลูกเลิกดูดนิ้วก่อนอายุสองปีเพราะถ้าสองปีไปมีผลกับฟันหน้านะคะต้องรีบแก้ไขคราวนี้วิธีที่เราจะทำให้ลูกเลิกดูดนิ้วนะคะตั้งแต่ก่อนอายุหนึ่งปีเราจะทำอย่างไรบ้างอันแรกนะคะก็คือเบี่ยงเบนความสนใจนะคะสิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่อยากแนะนำให้คุณแม่ทำ เบี่ยงเบนความสนใจไปดูดจุกหลอกไปกัดแครอทไปกัดแตงกวาแทนนะคะหรือว่าจับออกบ่อย เมื่อจะเอานิ้วเข้าปากจะดูดมือก็จับออกอ่ะบอกว่าไม่ควรทำนะคะเดี๋ยวนิ้วมือซีดมือเปื่อยเดี๋ยวเชื้อโรคเข้าปากพูดบ่อยๆแล้วก็จับออกบ่อยๆนะคะร่วมกับการเบี่ยงเบนความสนใจอันที่สองนะคะก็คือมีการให้รางวัลบ้างนะถ้าลูกไม่ดูดนิ้วนะคะคุณแม่ก็จะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้อ่าเป็นรางวัลที่เสนอให้ลูกบ้างเป็นครั้งคราวอันที่สามนะคะก็คือถ้าลูกเลิกดูดนิ้วหรือลูกทำได้แล้วพูดชมเชยนะคะให้กำลังใจสุดยอดดีมากรักที่สุดอะไรนะคะเขาจะชอบคำยกย่องชมเชยมากแล้วก็อันที่สี่สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งก็คือการดุด่าว่ากล่าวลูกนะช่วงที่ลูกของเราดูดนิ้วนะคะห้ามทำเด็ดขาดเราไม่อยากให้ทำอะไรก็บอกก็สอนนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้เขาทำอะไรก็ต้องแจ้งเมื่อเขาทำได้แล้วก็อย่าลืมชมเชยลูกทุกครั้งนะคะนี่คือสิ่งที่ลูกของเราชอบชอบดูดนิ้วนะคะจากสาเหตุนี้แล้วก็จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรที่จะไม่ทำให้ลูกของเราดูดนิ้วนะคะ คลิปความรู้ดีๆก็จะนำมาฝากสำหรับคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยกดหัวใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ